เราได้ไปบรรทัดทองด้วยงบ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่หาอะไรหาที่เที่ยว
หาที่เที่ยว
<laughs> ดีแล้วกัน
อุ้ยโอ้ my god รถเมล์เบียดเกินแป๊บนึงนะ
อ๋อ
ไปไม่ได้
เกือบตายแล้วพี่โอ๊คเมื่อกี้
คือฝนกำลังจะตกแล้วทุกคนหันไปดูท้องฟ้าตรงนู้น แถวนี้มีที่เที่ยวที่ไหนบ้างคะ
เที่ยวแบบไหนจ๊ะถ่ายรูป
ทุกคนเราเรียนรู้วิธีใช้มาแล้วนะคะ
ขับรถเล่น
สวัสดีค่ะปังค่ะ
สวัสดีค่ะ อายค่ะ
วันนี้กลับมาอีกรอบกับขับรถเล่นพวกเรานะคะ
จากคราวที่แล้วที่เราจับฉลากทั้งงบแล้วก็สถานที่เที่ยว
ใช่
แล้วก็ไปกินหรือไปเที่ยวเนาะ
ใช่ คือคลิปนั้นอะเราได้ไปบรรทัดทองด้วยงบ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เราได้ไปหาที่เที่ยวที่บรรทัดทอง ทุกคนก็จะไม่แม่แต่หาอะไร หาที่เที่ยว
หาที่เที่ยว ซึ่งจริงๆบรรทัดทองอะปกติคนก็จะไปหาของกินกันใช่ปะแต่ปังดันจับฉลากได้หาที่เที่ยว
ใช่ ก็เป็นเรื่องที่ challenge ของเราเหมือนกันนะคะ
<laughs> ก็เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้เราจะไปหาที่เที่ยวจากไหนกัน เดี๋ยวเราจะไปถามคนจากย่านนั้นกัน
ใช่ว่าแบบแถวๆนั้นมันมีอะไรน่าเที่ยวบ้างนะ นอกจากของกินเนี่ย
แต่ด้วยความที่วันนี้เราต้องดูงบที่เราจะใช้ใช่ไหม บอกก่อนว่าตอนนี้แบตเราเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราสตาร์ทออกตัวจากแถวแถวย่านปฏิพัฒน์เนาะ
อืม
ก็ขับไปประมาณกี่กิโลเมตร
ประมาณหกเจ็ดโล
เอ่อ หกเจ็ดโลเราจะถึงแถวบรรทัดทอง แล้วเดี๋ยวเราน่าจะไปจอดตรงสวนอุทยานร้อยปีตรงจุฬาตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวไปเดินหาย่านบรรทัดทองกัน
อืม
แล้วเดี๋ยวจบทริปเนี้ยเราจะชาร์จให้แบตอะเข้ามาอยู่ที่ หกสิบห้า เท่าเดิม แล้วดูว่าเราเสียค่าชาร์จเท่าไหร่
ใช่ แต่อันเนี้ยคือบอกไว้ก่อนว่าถึงมันจะเป็น หกเจ็ด โล แต่ว่ารถมันติดมาก
อืม
คือเนี่ยใน map ตอนเนี้ยประมาณ
ใช่
สามสิบสาม นาทีทุกคน
อืม
อาจจะแบตลดลงไปเยอะในระดับหนึ่งนะไอว่าก่อนออกเดินทางนะคะ
ใช่
เดี๋ยวไอบอกสถานที่ชาร์จกันนิดนึงแถวสามย่าน ก็จะมี EV Station Plus นะคะ ตรงสาขาสามย่านเลย เจ็ดจุดห้า บาทต่อหน่วย ดี ซี ปล่อยไฟสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ แล้วก็จะมีสถานีชาร์จของ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะคะ ที่สยามสแควร์วัน อันนี้ เจ็ดจุดเจ็ด บาทต่อหน่วย ปล่อยไฟสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แล้วก็ที่สุดท้ายนะคะ เป็นของ อี เอ Anywhere อยู่ที่อาคารจอดรถจามจุรีสแควร์ชั้น เจ็ด หกจุดห้า บาทต่อหน่วย ดี ซี ปล่อยไฟสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสอง กิโลวัตต์ ก็จะมี สาม สถานีชาร์จประมาณนี้ ใครสะดวกตรงไหนนะคะ ก็ไปตรงนั้นได้เลย
อ่ะระหว่างที่เราขับไปนะคะ ตอนนี้รถติดมาก เราก็มาหาอะไรเล่นกันสักนิดนึงดีกว่า ถามพี่โอ๊คดีกว่า พี่โอ๊ควันนี้มีเกมอะไรให้พวกหนูเล่น
วันนี้จะเป็นเกมต่อเพลง
ต่อเพลง
ใช่ต่อเพลงที่ทายเพลงแล้วเราเริ่มเลย
ต่อเพลงโอ๊ย
กติกาก็คือ
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากใครก่อนก็ได้เป็นเพลงอะไรก็ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต่อเพลงด้วยประโยคต่อท้ายหรือเป็นแบบเพลงที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่หรือ
อืม
อ่ะ
ขอไข่อะไรอย่างนี้แล้วก็
อืม
อ่ะฮะ
เราก็ร้องต่อเพลงไปคนที่คิดว่าจะชนะคือคนที่เป็นมีคลังเพลงเยอะที่สุด
ก็คือหนูอยู่แล้วป้างานเนี้ย
ยังไงยังไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ ลองเล่นก่อน
ก็เหมือนแบบว่าสมมติว่าอะจะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหมก็คือมอม้าเจ๊ก็ต้องเข้ามอม้าต่อ
เออ เพลงอื่นด้วยเพลงอื่นอ่า
ใช่ด้วยเพลงอื่น
โอเคได้
อ่ะเริ่มเลยนะหนึ่งสองสามจะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ
ก็นับเพลงเดิม
เธอได้ยินไหมหยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอจ้าจ้า
มา จากวันนั้น
เอ
ฉันไม่รู้ว่านานเท่าไร
อ
ที่เรา รอเรือ
รอเรือ
ยากแหละ
รักรักเธอจนหมดหัวใจอ่ะจอจานเอากลับไปจอจานใหม่
จากนี
เอ้อ
ใจจะมีแค่เธอเสียงของหัวใจตะโกน
เออ เหมือนจะรู้ยุคเลย
กอไก่
กอไก่ ก่อนจากกัน
โอ้
ก่อนจากกัน
โอ้
เธอเตรียมหัวใจมาก่อนกอไก่
อะไรเนี่ย
สิบ เก้า
กอไก่กอไก่
แปด เจ็ด
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าดังดัง
อ่ะ
ก็รู้
เออ
ว่าฉันไม่มีความหมาย
สิบวิ
ก็รู้คงเป็นไปไม่
ไม่ได้ดอเด็ก
เราเด็กได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด
เพลงรู้อายุมาก
ปอปลาไปเลยเจ้
ปล่อยมือ
เออ
ฉันจะเธอมันถึงเวลาเรานั้นต้องรับความจริงจอจาน
มันรู้ยุคจริงนะ เจ็บที่รักจะไม่อาจที่เธอรู้
อายุที่ฉันต้องไปตามซ่อน
อยู่ยอยักษ์ไปเจ้
อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปากับตัวในหัวใจ
เออ โอ้ย
อยู่ๆไม่รู้ทำไมจะคิดถึงเธอได้ทั้งวันวอแหวนวอแหวน
ก็เก่าอยู่ดีพวกเรา วันจันทร์ฉันคอยอยู่วันอังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไงงองูไปดิ
เออ งอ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 งูรีบมาเข้าฟันหนูถ้างูได้ยินเสียงละละละเลื่อยเลื่อยมาเถิดเพียงเถิดเพียงหนูอยากมี รีบรีบมาเข้าฟันฝอฝา
ฝัน
เฮ้ย
ถึงแฟนเก่า ในฝันมันช่างดีทั้งช่างดีแล้วกัน
เก่งวะ อุ้ยโอ้ my god รถเมย์เบียดเกิน
ดอเด็กพศ
แป๊บนึงนะไปไม่ได้
เกือบตายแล้วพี่โอ๊คเมื่อกี้
ดูมันจาเล่ดูมันจาเล่ดู
โอ้โหแล้วมันจะลงตัวอะไรเนี่ยถ้ามันพูดขึ้นมา
ดอเด็ก
เด็กเอ้ยเด็กดี
มีได้
ต้องมีอาทีสิบอย่างด้วยกันก็ไก่
กว่าจะรัก เธอวันนี้
เออ
กว่าจะ
มีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา
ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหรรอเรือ
รู้ แต่มันทำไม่ได้ ใจจะอย่างนั้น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 จะไร
ร้องงี้เหรอ ร้องงี้จริงเหรอ
แล้วจบตัวอะไร
แล้วจบตัวอะไร
รอ รอเรือแปะเจ้ไล
เมื่อกี้รอเรือเหรอ
ไร
อ๋อ รักแทบตายแต่สุดท้ายเธอก็เลือกเข้าเรื่องราว
เอ อ ไม่มีเพลงที่เกิดภายใน สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ของเรา
เลยอะ
จบลงแค่นี้ใช่ไหมมันจะจบปะเนี่ยพี่โอ๊คต่อไปเราเข้าด่านยากปะนับสามวิโอเค
แค่สามวิพอพี่โอ๊ค
อ่ะ
ขอควายคนรักกันไม่น่าจะทำได้ลงความซื่อคงไม่มีบางลายเหลือไหล
เออเก่ามากเรา ไล
รอเรือ
รักไม่พี่อาพี่ปังเราไปแล้วนี่หว่า
เดี๋ยว
บอืม
สอง
รักเธอ
แต่งเองปะเนี่ย Game over
โอ้
ทุกคนไม่น่าเชื่อว่าปังจะชนะ
ปิดตำนาน
รอเรือมันเยอะเกินไป
นะคะ
ปิดตำนาน
อ่ะทุกคน
ปิดตำนานแล้ว
ปิดตำนานปังอายตู้เพลง
หนูเป็นตู้เพลงหนูเป็นตู้เพลงตู้ใหม่ที่มีแต่เพลงเก่า เท่านี้พอนะคะทุกคนเริ่มเจ็บคอละเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บรรทัดทองดีกว่า
อืม
ตอนนี้เราลุ้นอย่างเดียวว่าฝนจะตกไหม
เออ ใช่ เมื่อกี้ร้องเพี้ยนสะบัด
ไม่เน้นเพราะเน้นชนะ เจอกันค่ะ
ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจฝันในเวลานี้
ตอนนี้เราก็ถึงที่บรรทัดทองแล้วนะคะ ทุกคนเราจอดรถที่อุทยานร้อยปีตรงจุฬานะคะ แล้วก็อันเนี้ยเขาคิดค่าบริการ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงแรก ยี่สิบ บาท ชั่วโมงละ ยี่สิบ บาท
ใช่
อ่าแต่ว่าถ้าเลย สิบสอง ชั่วโมงเป็นต้นไปก็คือเหมาจ่าย สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเหมารวม สองร้อยสี่สิบ บาท แต่คิดว่าทุกคนไม่น่ามาบรรทัดทองเกิน สิบสอง ชั่วโมงอยู่แล้ว
ถูก
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปที่บรรทัดทองก็คือออกจากตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนิดนึงก็คือเป็นเส้นบรรทัดทองแล้ว
อืม
แล้วจะบอกว่าตอนเนี้ยคือฝนกำลังจะตกแล้วทุกคนหันไปดูท้องฟ้าตรงนู้น
เนิน
มามืดแล้วอะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หาเหยื่อซะหน่อยว่า เออ แถวเนี้ยมันมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
ใช่ แต่คือตอนนี้เห็นร้านอาหารเรารู้สึกว่าทำไมฉันไม่จับได้ของกิน
ถูก คือถ้าของกินนี่คือเราเดินกลาดได้เลยนะ
จริง
หนึ่งพันห้าร้อยบาทคือได้ทั้งบรรทัดทอง
แต่เอาจริงคือสมมติถ้าใครมาแถวบรรทัดทองใช่ปะเราไม่จำเป็นต้องไปสถานที่ท่องเที่ยวที่มันเป็นสถานที่ก็ได้นะ
อืม
เพราะเนี่ยอย่างอะตรงเนี้ยถ้าไปยืนอะก็คือถ่ายรูปได้ feel นักท่องเที่ยวเหมือนกัน เดี๋ยวจบคลิปนี้เราแนบรูปให้ดูดีกว่าว่าเราได้ดูอะไรบ้างอะเดี๋ยวเราถ่ายมุมนี้กันก่อนปะคลิปนี้เราจะเป็นทริปเที่ยวถ่ายรูปเพราะว่าอดกิน
ใช่
เอ้ยเอ้ยพอเร็วหยุดคนนิ่งๆคนนิ่งๆแถวนี้มีที่เที่ยวที่ไหนบ้างคะ
เที่ยวแบบไหนจ๊ะถ่ายรูป ถ่ายรูป ร้าน
อ่าถ่ายรูปก็ได้
โอ้เยอะแยะร้านมีเยอะเลยนะ ในก่อนถึงแอมฟ้าก็มีร้านกาแฟที่สวนก็ถ่ายรูปได้
แล้วมีเที่ยวแบบ activity อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่มี
แบบมีกิจกรรมอะไรเงี้ย
ลานกิจกรรมเหรอมีแต่สวนนะเป็นลานของเด็ก
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนี้กัน
พี่เขาบอกว่าแถวนี้จะไม่ค่อยมีที่เที่ยวที่เป็น activity ขนาดนั้น จะเป็นเน้นแบบร้านคาเฟ่ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้มากกว่า
ใช่ ก็คือชิลๆ slow life ตามสไตล์บรรทัดทองแก้วเนี่ยยี่สิบห้าบาทหักไปเลย
เออ ใช่ ถูก
หนึ่งพันห้าร้อย เราใช้ไปยี่สิบห้าตอนนี้
อืม
ทุกคนแล้วตอนนี้เราเดินผ่านมาตรงแอมปาร์คนะคะแอมปาร์คจุฬาเขามีสกูตเตอร์แล้วก็จักรยานจอดไว้แบบนี้ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถโหลดแอปอย่างคันเนี้ยเป็นของบีมใช่ไหมเราก็โหลดแอปบีมมาเขาจะมี คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้เราก็สแกนปุ๊บโหลดแอปผูกบัตรเครดิตหรือเดบิตก็ได้แล้วเราก็สามารถสแกนตรงเนี้ยแล้วก็เริ่มใช้งานได้เลยแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาคิดค่าบริการเท่าไหร่เนาะเราต้องแบบใช้ไปก่อนแล้วตอนคืนอ่ะมันถึงจะขึ้นค่าบริการในนี้ให้สะดวกดีเหมือนกันแล้วก็อันเนี้ยเป็นแบบสกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วย ทุกคนเราเรียนรู้วิธีใช้มาแล้วนะคะ <laughs> ทุกคนเราเรียนรู้วิธีใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือพอเราสแกนปุ๊บมันเชื่อมกับแอปเราแล้วใช่ไหมเราก็คือเอาเท้าไถแล้วก็สามารถกดตรงเนี้ยให้รถเดินหน้าได้เลยอ่ะให้สกูตเตอร์เรามันวิ่งไปเรื่อยๆเวลาจะเบรกก็คือเบรกตรงนี้
ใช่
ง่ายมากแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะมีแบบว่าความเร็วบอกเนาะแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์แบตมีแบตแบบเป็นก้อนบอกว่าแบตเหลือกี่ก้อนแล้วก็อยู่ในโหมดอะไรเดี๋ยวเราจะขับไปฝั่งโน้นกันแล้วก็ไปหาที่ถ่ายรูปเนาะอย่าลืมว่าสองคันเนี้ยจะอยู่ในงบพันห้าของเรา
ใช่
ไปค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เอาสกูตเตอร์มาคืนเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าของปังอ่ะใช้เวลาไป ยี่สิบสาม นาที สี่สิบแปด วิก็คือเสียค่าใช้จ่ายอยู่ที่
อ่า
เจ็ดสิบสอง บาท
ของอายนะคะใช้ไป ยี่สิบสอง นาที เสียไป หกสิบเก้า บาท ถูกกว่าพี่ปังนิดนึง พี่ปัง login ก่อน
เออ เออแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาไม่ได้สปอนเราเนาะเพราะว่าเราบังเอิญมาแถวเนี้ยแล้วเราก็เจอว่าเฮ้ยมันมีจอดก็เลยลองดูแต่คิดว่าก็ดีเหมือนกันนะสมมติว่าใครที่ไม่อยากใช้มอเตอร์ไซค์หรือว่าแบบไม่อยากนั่งแท็กซี่เพราะว่ารถติดก็คือมาเช่าอันเนี้ยไปขับได้
อืม ใช่ นี่เขามีอันนี้ด้วยนะ การจอดรถดีได้รับเครดิตเงินคืน สอง บาท
เออได้เหมือนกันได้เหมือนกันไปเดี๋ยวเราพาไปดูในสวนนิดนึงว่าแบบใครยังไม่เคยมาหรือใครอยากจะแบบมีครอบครัวพาคุณลูกมาวิ่งเล่นในสวนหรือพาคุณภรรยามาทำคอนเทนต์ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้
อืม ใช่ เย็นๆนะอากาศดี แต่ตอนนี้มันบ่ายสองไงทุกคน
หน้าเราค่อนข้างเมือกแล้วนะ
เออ
ไป
เมื่อกี้เราก็ชาร์จกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จาก ห้าสิบหก ให้เป็น หกสิบห้า เออ แต่ว่ามันเกินไปนิดนึง
ใช่
เราชาร์จมาเข้ามาเป็น หกสิบเจ็ด ค่าชาร์จที่เสียไปทั้งหมดนะคะ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า บาท ถูกมาก
อ่ะตีเป็นยี่สิบเจ็ดไปเลย
อือหือ
สรุปค่าใช้จ่ายของวันนี้กันว่าค่าชาร์จยี่สิบเจ็ดอ่ะค่าซื้อชาดำเย็นยี่สิบห้าบาทก็ค่าสกูตเตอร์
ค่าสกูตเตอร์ เจ็ดสิบสอง กับ หกสิบเก้า แล้วก็ค่าจอดรถอีก ยี่สิบ บาท สองร้อยสิบสาม บาททุกคนวันนี้ เราไม่ได้กินอะไรกันเลย
เออ ใช่
activity เราก็ไม่มีขี่มีแค่ขี่สกูตเตอร์
ใช่
ถ้าบรรทัดทองเป็นสถานที่เที่ยวอ่ะ ก็คือมีแค่แบบถ่ายรูปแบบ feel feel mood mood นิดนึงแค่นั้นก็คือจะไม่ต้องเสียตังค์
ใช่
ถ้าใครแบบว่าอยากมาเที่ยวเชิงไม่เสียตังค์ แนะนำให้มาบรรทัดทอง แต่ถ้าหิวก็กินซะ โอเค สองร้อยสิบสาม บาทวันนี้ฟินมาก
สำหรับวันนี้ mission complete นะคะทุกคน
เหลือเงินเยอะมาก
ต่อไป ใช่เรามาจับ mission ของคลิปหน้ากันดีกว่า
อาจจะจับสถานที่ อ่า เอาอันนี้ไปเลย
บางเขน
นครปฐม
ว้าวแหล่งเลย
นครปฐม
เอองบห้าร้อย
อ่า เดี๋ยวดูก่อนว่าอีก choice หนึ่งคืออะไรนะคะ
สรุป
อ่า มีแถวบางเขนกับอัมพวานะคะทุกคน
นี้เราต้องมาลุ้นงบละ
และคนจับงบเป็นพี่ปัง
งบที่ไปก็คือ
ห้าร้อยบาท
แล้วถ้าพี่ได้ไปต่างจังหวัดเรางบห้าร้อยอะ
ฉ่ำๆกันเลยสามคนห้าร้อยบาท
ช่ำๆห้าร้อยบาท
ฉ่ำๆนี่รวมค่าชาร์จด้วยนะ ประเด็นนะ <laughs> โอเค สรุปก่อนนะคะ ก็คือทริปหน้าไปนครปฐมในงบ ห้าร้อย บาทสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันอ่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันที่นครปฐม